อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธที่หนึ่งธันวาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ ก็ เอ่อ วันนี้ก็เนี่ยไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายนะครับ ก็จะขอลงขาย เอ่อ เพชรหน้าวังนะครับ ไซส์กระถาง แปดสิบ เซนนะครับนี่ นะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ กิ่งก้านทรงโขดสวยๆนะครับนี่ ต้นนี้นะครับนี่ นะครับกิ่งก้านทรงโขดสวยๆดีๆเลยครับ กิ่งก้านสวยมากนะครับนี่ นะครับ มีหน้าหน้าทองนี้เป็นรอยแดดเผานะครับ ก็หายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ตัดแต่งรากนะครับ ไม้ตัดแต่งรากโชว์รากโชว์ความสวยของราก อยู่ในกระถาง แปดสิบ เซนนะครับ ต้นนี้ก็ขอขาย ห้าพัน บาทนะครับ ขอค่าส่งก็ ห้าร้อย บาทนะครับอ๋อไม่ใช่ ต้นนี้ขอขาย ห้าพัน บาท ขอค่าส่งก็ สองร้อย บาทนะครับ ขอ สองร้อย บาทพอนะครับ ขอ สองร้อย บาทพอนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับ ดูกิ่งก้านทรงสวยๆเลยนะครับ ไม้เมนดีๆ ทรงสวยมากครับ กิ่งออกดำๆด้วยนะ นะครับ ต้นที่สองก็จะเป็นต้นนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ใหญ่สวยนะครับ อยู่ในกระถาง แปดสิบ เซนเหมือนกันนะครับ กิ่งก้านก็เป็นทรงคอมแพคนะครับ สั้นๆ ก็ไม้เริ่มจะตีทรงแล้วนะครับนี่ โขดสวย กิ่งก้านสวยนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งไม้ไซส์กระถาง แปดสิบ เซนนะครับนี่ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งผมเลื่อนกล้อง อืมครับ ไม้ไซส์กระถาง แปดสิบ เซนนะครับ โขดสวยๆเลยนะครับ โขดสวยๆเลยนะครับ กิ่งก้านทรงสวยมากนะครับ กิ่งก้านทรงสวยมากครับ ก็ขอขาย ห้าพัน บาทนะครับ ขอค่าส่งก็ สองร้อย บาทนะครับ อ่า สวยมากเลยอันนี้นะครับ ก็เป็นเพชรหน้าวังนะครับกำลังให้ดอกเลยนะครับ กิ่งก้านใบสวยนะครับ อ่า อีกต้นหนึ่งอันนี้ลงมาย่อมหน่อยไซส์กระถาง หกสิบ เซนนะครับนี่ นี่ก็หน้าวังเหมือนกัน โอ้อันนี้กิ่งก้านโขดรากสวย รากสวยมากเลย อันนี้นะครับ ต้นนี้รากสวยมากนะครับ ผมแต่งรากไว้สวย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะครับ ก็คือไปปลูกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องแต่งรากเพิ่มอะไรเพิ่มแล้วนะครับนี่ นะครับนี่ กิ่งโขดก็เมนสวยๆ กิ่งโขดใช้ได้เลยนะครับ ใบใช้ได้นะครับนี่นะครับ เป็นตัวใบขนนะครับ เป็นหน้าวางตัวใบขนนี่สวย นะครับ ก็ต้นนี้ในกระถาง หกสิบ เซนก็ขอขาย สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาท ขอค่าส่งก็ เอ่อ สองร้อย บาทเหมือนกันครับ ขอไว้ก่อนเลยนะครับ ค่าส่งเหลือผมโอนคืนให้ ค่าส่งไม่พอผมออกให้นะครับ เอากันอย่างนี้แหละนะครับ อ่ะ ต้นนี้ต้นหนึ่งมีกระสวย นี่ โอ้โห ต้นนี้นี่สวยมาก ต้นนี้นี่สวยมากนะครับนี่ อยู่ในกระถาง หกสิบ เซนนะ โขดรากสวยใช้ได้เลย ตำแหน่งรากดี มิติรากดีนะครับ ทรงกิ่งก้านนี่ก้านเยอะ กิ่งเยอะ พุ่มเยอะ พุ่มใหญ่ไม้กำลังแตกฟอร์มดีๆเลยนะครับ นี่ดีๆเลย สวยๆเลย อยู่ในกระถาง หกสิบ เซนนะครับ อันนี้ก็ขอขาย สี่พัน บาทเหมือนกันนะครับ นี่ดอกกำลังมาเลย ดอกสวยมาก นี่ดอกสวยมากนะครับนี่ นะครับก็เป็นฤดูดอกเขาแล้วนะครับนี่กิ่งก้านทรงเมนตรงๆเมนสวยๆนะครับนี่ ดูครับเมนสวยๆเลยนะครับนี่ลักษณะทำรากไว้สวยอันนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย นะครับก็ขอ สี่พัน บาทนะครับขอ สี่พัน บาทขอค่าส่งก็สองร้อยเหมือนเดิมครับ เหลือโอนคืนนะครับไม่พอก็ผมออกให้นะครับนี่นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอันนี้ก็แบบเป็น original เลย เดิมๆใหญ่ๆสวยๆ นี่ถังถังอันนี้ทรงถังนะครับนี่ทรงถัง เป็นหน้าวางทรงถังอย่างนี้เลยนะครับนี่ รากสวยๆ กิ่งก้านสวยๆทรงสวยๆนะครับนี่ดู ครับอันนี้ก็อยู่ในกระถางหกสิบเซนแต่อันนี้นี่อลังการมันดูแบบใหญ่ดูใหญ่โตรากเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับต้นนี้ก็ ผมเพิ่งลงปลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ก็ใบกำลังมาครับใบกำลังมาแต่ก็ความแน่นหนานี่โอ้โหบึลึกบลักเลยนะครับนี่ ก็ขอขาย สี่พัน บาทนะครับขอค่าส่งก็สองร้อยนะครับแล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นหน้าวางรากธรรมชาตินะครับนี่เป็นไม้ไซส์อยู่ในกระถางสิบแปดนิ้วนะครับนี่ กระถางเขาเรียกอะไร กระถางหนึ่งปี๊บแหละหนึ่งปี๊บก้นตื้นนะครับนี่กิ่งก้านทรงดอกนี่ดอกมาละ นะครับให้ดอกสวยนะครับกิ่งก้านใบทรงโขดดีเป็นรากธรรมชาตินะครับรากธรรมชาติ นะครับรากธรรมชาติเลยสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ขอขายต้นละพันนะครับขอส่งก็ขอค่าส่งก็ หนึ่งร้อยนะครับนี่ อันนี้ต้นหนึ่งโอ้โหอันนี้นี่กิ่งก้านทรงโขดนี่โอ้โหมาดีเลยอันนี้กำลังจะ แทงดอกมั้งอันนี้กำลังจะแทงดอกอันนี้มี นี่เป็นรอยอะไรเนี่ยเนี่ยครับหน่อยหนึ่งนะครับเป็นรากธรรมชาตินะครับไม้ที่ขึ้น ขึ้นใหม่ไซส์กระถางหนึ่งปี๊บอย่างเงี้ยก็จะเป็นรากธรรมชาติทั้งหมดเลยใหญ่มากสวย อันนี้ต้นหนึ่งครับก็เป็นกระถางหนึ่งปี๊บก้นตื้นนะครับนี่อันนี้ก็เป็นรากธรรมชาติดูสิสวยมากเลย สวยมากเลยครับนี่นะครับ โอ้อันนี้นี่สวยมากเมนสวยทรงสวยโขดสวยเนี่ยรากธรรมชาติจะมีเสน่ห์กว่า อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่พร้อมขายผมเพิ่งลงปลูกได้ไม่กี่วันนะครับนี่เพราะว่าทรงมันสวย นะครับอันนี้ก็สามต้นนี้ก็ต้นละพันครับขอค่าส่งก็ต้นละร้อยนะครับ อ่าแล้วก็มีใหญ่ๆตรงนี้ต้นหนึ่งเป็นหน้าวังไซส์กระถางอยู่ในกระถางสองปี๊บก้นลึกนะ อันนี้คือว่าใหญ่มาก ใหญ่มากเลยอันนี้ใหญ่มากเลยครับนี่ นะครับนี่สวยใหญ่นะครับนี่จริงๆมันไปขึ้นแปด แปดสิบเซนได้แล้วแหละนะครับสองปี๊บ นะครับมันไปขึ้นแปดสิบเซนได้แล้วแต่ผมก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับนี่ เป็นตัวใบขนนะครับใบใหญ่ๆสวยๆนี่ โอ้ทรงรากทรงโขดสวย เป็นเพชรหน้าวังครับเป็นเพชรหน้าวังดูดิความหนาของรากของโขดสวยมาก นะครับเนี่ยเนียนมากนะครับเนียนมากไม้ไม่เคยตัดทดตัดแต่งนะครับนี่เดิมๆเลยเป็น compact นะครับไม้ compact เตี้ย สวยนะครับเนี่ย ตัวนี้ขอขาย สี่พัน บาทนะครับขอค่าส่งก็สองร้อยเหมือนกันครับ แล้วก็ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายวงประธานอันนี้นะครับให้ดอกโอ้โหเยอะๆอย่างนี้เลย นะครับอยู่ในกระถางเมตรนะอยู่ในกระถางหนึ่งเมตร นะครับนี่พุ่มก็เกินเมตรไปแล้วนะครับนี่ต้นนี้ก็ ขอขาย สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทขอค่าส่งก็ห้าร้อยบาทนะครับเป็นไม้ฟรีฟอร์มนะครับไม่เคยเจอลวดเลย นะครับลักษณะนี่กิ่งก้านสวยมากนะครับ เดิมๆไม่เคยเข้าลวดให้มีรอยลวดเลยนะครับไม่เคยมีรอยลวดเลยแล้วรากธรรมชาติอย่างนี้สวยมาก นะครับนี่ต้นนี้ใครสนใจก็ทักทายมาครับขอ สามหมื่น บาทนะครับขอค่าส่งก็ห้าร้อยไว้ก่อนนะครับนี่ นี่กระถางหนึ่งเมตรนะครับกระถางหนึ่งเมตรนี่พุ่มเกินกระถางไปแล้วนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใส่กระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับสวยมากสวยมากนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ก็มีไซส์กระถางสองปี๊บสี่ปี๊บอีกอันนี้ดูดอกก่อนนะครับ ก็ชอบอันไหนก็ทักทายมาเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับครับชอบต้นไหนทักทายมาได้เลยครับอันนี้ก็ต้นใหญ่ๆก็มีครับนี่ นะครับชอบต้นไหนก็ทักทายมาได้เลยครับสวยๆใหญ่ๆเลยครับนี่ อลังการมากนะครับนี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์มาที่ไลน์แอดข้างล่างนี้เลยครับนี่นี่ครับไลน์แอดนะครับข้างล่างนี้นะครับนี่ Little Garden นะครับข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้ครับ Little Garden นะครับสั่งได้เลยสั่งไม้ได้เลยชอบมาไหนสั่งได้เลยนะครับนี่ครึ่งปี๊บอะไรก็มีเยอะเลยนะครับ นะครับครึ่งปี๊บอะไรก็มีเยอะนะครับนี่ครับ ชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะครับนี่ นะครับนี่ไซส์แปดนิ้ว แฟนซีนี่ก็เยอะแยะเลยครับกำลังติดดอกเลยนะครับนี่สามต้นห้าร้อยขายสิบต้นพันนะครับสิบต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่สวยๆเลย ใหญ่ๆด้วยเนี่ย ท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับก็ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับใน YouTube ใน ไลน์ ใน Face ก็ฝากกด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าจะได้จะได้มีคนมองเห็นเยอะและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะได้มีลูกค้าเห็นมากขึ้นนะครับก็ใน ไอ จี ก็ฝากเขาเรียกอะไรนะฝาก follow ให้ด้วยนะครับก็ ก็แชร์ให้ด้วยอะไรให้ด้วยแล้วก็สนใจก็แท็กทักทักเข้ามากันเลยครับใน YouTube ก็เหมือนกันครับใน เอ่อใน TikTok ด้วยก็เหมือนกันนะครับก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ